ฝืนใจมาหน่อยนะเราจะไม่รักในฐานะที่คนรักไอ้รักในรักด้วยหน้าของกิเลสนะอย่าลืมนะรักอยากจะได้ใครมาเป็นผัวอยากได้ใครมาเป็นเมีย เอากันง่ายๆนะ <coughs> รักด้วยเมตตาปราณีนี่ไม่เป็นไร และก็ไม่เกลียด ไอ้ก็แม่นอกจากไม่รักเป็นผัวเมียแล้วไม่รักผูกพันนี่นะ มีความรักมีความเมตตาในพรหมวิหารแต่ไม่ผูกพันเขาจะตายจะป่วยเขาจะเป็นนั้นมันเรื่องของเขา เราให้การเมตตาปราณีเป็นปกตินี่ผมขอขยาย แล้วมันทำหน้าเกลียดแล้วไม่เกลียดแต่ถ้าผิดระเบียบวินัยต้องลงโทษ เพื่อทรงความดี ไม่โกรธในฐานะที่ในคนในฐานะที่คนจะโกรธเราไม่โกรธแต่ต้องลงโทษเพราะเขามีความผิด ไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรขัดเคืองแต่เราก็ต้องลงโทษถ้าเขามีความผิดเพื่อรักษาความดีเขาไว้ ตอนนี้น่าฟัง <coughs> ฟังให้ดีนะไม่รักในฐานะที่ควรจะรัก ไม่เกลียดในฐานะที่ควรจะเกลียดไม่โกรธในฐานะที่ควรจะโกรธไม่ขัดเคืองในฐานะที่ควรจะขัดเคืองรำคาญไหม ผมว่าย้ำอย่างนี้เพื่อท่านทั้งหลายรับฟังไว้ถ้าทำใจได้อย่างนี้เป็นพระอรหันต์